ค่ะจุดข้ามแม่น้ำปายค่ะ เป็นสะพานไม้ไผ่สานนะคะ เส้นโก้ค่ะ
ค่ะ ไข่ปาล์มจ้า
เอาด้วยค่ะ
ด้วยนะ
สั่งยำยูนานค่ะ เอาเป็นเส้นขนมจีนนะคะ โอเค ไปหย่อนตู้ไปรษณีย์ได้เลย
นี่ไปหย่อนตู้แดง
ไอติมต้นไม้ที่ปายค่ะ ได้ของกินเพียบเลย
นี่
โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงปายแล้วนะคะ เราเข้าที่พักแล้วค่ะ ที่พักของเรา เบอร์หนึ่งนะคะ เป็นหลังนี้ค่ะ ที่พักเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ อืม เดี๋ยวแม่โอพาเข้าไปดูข้างในเนาะ นี่ นี่เข้าไปในห้องนะคะ นี่ค่ะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ มีสัดส่วนนะคะ อืม มีทีวีให้ มีแอร์นะคะ ส่วนของห้องน้ำ อันนี้เป็นโซนห้องแต่งตัวค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างค่ะ ห้องน้ำสะอาดนะคะ นี่ห้องพักของเรานะคะ นี่มีสระว่ายน้ำ มีเป็ดน้อยด้วย แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำปายค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะเดินตลาดถนนคนเดิน เดี๋ยวแม่โอถ่ายแม่น้ำปายให้ดูอีกทีนะคะ เจ้าเหมียว ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่โอจะพาไปดูสระว่ายน้ำแล้วก็แม่น้ำปายที่อยู่ตรงด้านหน้าของรีสอร์ทที่นี่นะคะ อ๋อ แม่โอพักที่ Family นะคะ ที่พักชื่อ Family at Pai ค่ะ นี่ สระว่ายน้ำนะคะ อากาศมันเย็นไม่น่าจะมีใครเล่นนะคะวันนี้ นี่พอ นี่พอข้างๆสระว่ายน้ำก็จะเป็นล็อบบี้ของทางรีสอร์ทนะคะ นี่ แม่น้ำปายก็จะอยู่ด้านหน้าเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่โอพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่มีโซน นั่งทานอาหารที่อยู่ติดริมแม่น้ำนะคะ ตอนเช้าเราก็จะมาทานอาหารกันที่นี่ค่ะ นี่นะคะ เราอยู่กันที่หน้ารีสอร์ทของเรานะคะ Family นะคะ Family House at Pai นะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของรีสอร์ทนะคะ ก็จะติดกับแม่น้ำปายนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงแรมปายในฝันนะคะ นี่เป็นไงคะทุกคน วิวสวยไหมคะ <laughs> มีเด็กน้อยเอาเท้าจุ่มน้ำนะคะ อ๋อ เดี๋ยวแม่โอจะพาขึ้นไปที่สะพานตรงนั้นนะคะ เพื่อดูแม่น้ำกันอีก มุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรามาถึงสะพานไม้นะคะ จุดข้ามแม่น้ำปายค่ะ เป็นสะพานไม้ไผ่สานนะคะ อืม บ้านพักของเราจะเป็นหลังริม หลังริมที่เราเห็น ข้างๆสระว่ายน้ำตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็แม่น้ำปายนะคะ อีกด้านหนึ่งของแม่น้ำปายนะคะ อืม ค่ะ บรรยากาศแม่น้ำปายก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินกันต่อค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราถึงถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยวจะพากว้างค่ะ เดินได้ยาว
อืม
แล้วอันนู้นคืออะไรเนาะ
ไข่ปาล์มจ้า
เอาด้วยค่ะ
เอาด้วยนะคะ เดินทานเหมือนกันนะคะ
ใช่
หรือว่าใส่ถุงดี เดินทานค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใส่ถุงสิ เออ
ค่ะ
เมื่อกี้หนูบอกผิด
เนี่ย
ได้ได้ยินว่าเดินทาง
คำว่าตะกี้เราได้ยินคนบอกว่าใช่แล้วน้องเลยบอกว่าเดินทาง
เออ เลยว่าเดินเดินเดินทาง <laughs> ก็คือใส่ถุงให้อะไรอย่างงี้
อ๋อเดินทานกับเดินทาง เพราะพี่ชายหยอด
นี่แม่โอสั่งยำยูนานค่ะ เอาเป็นเส้นขนมจีนนะคะ นี่เครื่องยำเขานะ องศากินอะไรเอ่ยสากินน้ำปั่น อร่อยไหมลูก
อืม
นั่น นั่นค่ะเป็นยำแบบนั้นนะคะ แล้วก็แก้มด้วยผักค่ะไปเดี๋ยวเราไปต่อ นี่นะคะ องศาอยากเขียนโปสการ์ดส่งถึงตัวเองนะคะ องศากำลังเลือกลายโปสการ์ดอยู่ค่ะ
สะพานไม้บุญกุศลบุญโขกุศล
องศาเลือกลายไหนลูก ขอดูหน่อย
ลายนี้ครับ
ว้าว เดี๋ยวองศาเขียนถึงตัวเองได้เลยนะ
เขียนเขียนเขียนด้วยปากกาเหรอ
ใช่ เลือกเอาเลย เอาสวยๆเลย
ปั๊มได้เยอะๆเลย
ทำไมอยากให้มัน
ติดแล้วล่ะลูก เอามาดูสิ
เอาแล้ว
นั่นไง
มันมีแค่นั้นเลย
เขียนเนื้อหาก็ได้ลูก ข้อความตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยนั่นแหละแล้ว
เขียนแต่ว่า
อย่างอื่นอ่ะตามอื่นอ่ะ ดูให้เพื่อนดูก่อน
โอเค ไปหย่อนตู้ไปรษณีย์ได้เลย
นี่ไปหย่อนตู้แดงนู่นข้างหน้า
ผักคำหวานค่ะ แม่ค้าให้ตักผักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาหมูมาใส่นะคะ นี่ให้หนีบผักได้เองนะคะ ผักน่ากินค่ะ นี่นะคะพ่อเลแวะซื้อไก่ไก่ตะไคร้ค่ะ เป็นไก่ห่อตะไคร้แล้วเอาไปทอดนะคะ กินกับผักสดๆอย่างนี้ค่ะ นี่ ผู้คนนี่ได้ของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะร้านสุดท้ายนะคะ ไอติมต้นไม้ที่ปายค่ะ องศาจะกินสิ่งนี้นะคะ ไอติมต้นไม้เป็นยังไงนะหน้าตาน่าอร่อยน่าทาน ต้นไม้เป็นต้นอะไรคะ
ยอดอ่อนทานตะวัน
อ๋อ ต้นไม้คือยอดอ่อนทานตะวันนะคะทำเป็นไอติมนะคะ น่าทานมากนะคะ แปลกด้วยค่ะ มีที่ปายนะคะ นี่องศาสั่งแล้วค่ะ ไอติมต้นไม้นะคะ
ได้ของเพียบเลยนะครับ แม่โอ เป็นไงบ้าง
ได้ของกินเพียบเลย องศาอยากเข้าใกล้ตาลูก
ไฟแรงครับไฟแรง ไฟแรงครับมันจะไหม้มือผมนะครับ มันกำลังไหม้มา
เฮ้ย เฮ้ยอยากเล่นด้วย
เออ เอ้ยเอ้ย
นี่ โอเคครับ คืนนี้เราก็ส่งเข้านอนกันด้วยภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับ จะถ่ายให้ดูแม่น้ำปายอีกครั้งหนึ่งครับ